ไผ่ก็เลือกเส้นทางของไผ่แล้วไผ่ก็มุ่งมั่น <laughs> ที่จะเลือกเส้นทางต่อสู้กับความอยุติธรรมเราก็ให้กำลังใจเขาเวลาเขาอ่อนแอเขาจะมีแม่อยู่ข้างๆถ้าเขาเข้มแข็งก็ให้เขาอยู่ด้วยตัวของเขาเองค่ะ การต่อสู้มันมีตั้งหลายอย่างเขาเลือกเองนะคะที่จะใช้วิธีนี้แล้วแม่ก็เห็นว่ามันไม่มีความรุนแรงก็เลยสนับสนุนเราก็ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลชุดนี้เราก็อยากเป็นหนึ่งเสียงที่จะเดินเพื่อให้เขารู้ว่าความยุติธรรมมันต้องมีกับทุกคนทุกฝ่ายไม่ให้เลือกปฏิบัตินะคะ
ต่างคนต่างอาจจะมีเหตุผลของกันและกันไม่เหมือนกันแต่เราคุยกันว่าทำไมลูกถึงทำแบบนั้นทำไมแม่ถึงทำแบบนี้ก็คุยกันทั้งสองฝ่ายแล้วก็เป็นอย่างนี้ไปตลอดแต่ก่อนนะเพนกวินคิดว่าการคิดไม่เหมือนผู้ใหญ่เลยอะที่ไม่คิดตามที่ผู้ใหญ่บอกให้คิดอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ผิดมากมากเหมือนเราฆ่าตัวตายอะเหมือนฆ่าคนตายอะไรเงี้ยเราก็ถามว่าลูกคิดยังไงตอนนี้เขาก็บอกว่าตอนนี้เพนกวินไม่คิดอย่างนั้นแล้วคือเราเปิดให้เขาได้คิดนอกกรอบแต่ว่ามีอะไรเนี่ยเราคุยด้วยเหตุผลบางทีเขาก็เข้าใจผิดบางทีเราก็เข้าใจผิดพอเราคุยกันแล้วเนี่ยมันก็ความขัดแย้งก็จะน้อยลง แม่จะยืนเคียงข้างลูกเสมอไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นยังไงถ้ายิ่งเด็กมาทำแบบนี้หรือว่าคนที่มาร่วมขบวนการหรือประชาชนแบบนี้มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดคุณลองคิดดูถ้าเกิดคุณมีลูกลูกคุณเรียนเก่งลูกคุณมีอนาคตมากเลยที่แบบจะได้เป็นหมอเป็นอะไรที่ทำเงินได้ทำสร้างครอบครัวได้ดี แต่เขาอุตส่าห์เสียสละเวลาแล้วเขามาทำอะไรที่เพื่อประโยชน์ของสังคม คุณต้องภูมิใจในตัวเขาได้คุยกับคุณแม่พี่ไม้คุณแม่พี่ไผ่หรืออะไรแม่ๆอย่างเงี้ยลูกเขามีจิตสาธารณะที่จะช่วยเหลือคนอื่นและการเรียกร้องของเราที่จะปล่อย ลูกเราออกจากคุกแล้วอีก3คนที่เหลือหรือคนอื่นๆที่อยู่ในคุก เราคิดว่ามันก็คงจะสำเร็จได้ในไม่ช้า